เพลงเตะ สิบสาม ทิศ เราจะใช้ตัวเลขบนหน้าปัดเข็มนาฬิกา มาเทียบกับแนวแข้งที่จะวิ่งไป ถ้าถนัดขาขวา แข้งจะกวาดอยู่ในช่วงเลข หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แต่มันยังมีเทคนิคการเตะแบบอื่นซ่อนอยู่ มาดูกัน แบบที่สองให้ทายว่าเราจะเตะแบบไหน ยกขาง้างแข้งมาแล้ว เริ่ม มาดูแบบที่สามกัน เช่นเคย ยกแข้งกวาดขาเตะ ให้ทายเราจะเตะจากเลขไหนไปเลขไหน อีกทรีมาดูกัน ต่อไปเทคนิคการเตะแบบที่สี่ บาทาตะเกียบริน ใช้เลขศูนย์คืออะไร เลขศูนย์คือถีบหรือมอนยันหลัก จะพุ่งขาออกไปด้านหน้า ส่วนเลข สิบสอง มา หก คือการตอกส้น ในตะกร้อเป็นการเหยียบ